วันนี้พาเด็กๆทำลาบ อร่อย ซื้อกินเอง ทำกินเองนะคะ นี่ก็ไปจ่ายตลาด มานะคะ ตลาดก็ในซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ซื้อเนื้อหมูมากิโลหนึ่งนะคะ กิโล แล้วก็ ให้เด็กได้มี สัมพันธภาพที่ดีนะคะ ช่วยกันก็ลดไขมันไปในตัวนะคะ อีกคนตำเราจะใช้วัตถุดิบในการที่ ทำเองได้เลย เครื่องปรุงก็จะมีหลักๆก็คือเนื้อหมูใช่ไหมคะ เนื้อหมูแล้วก็สับ ทีนี้เราไม่มีอุปกรณ์ตำเราก็ใช้สับก็อร่อยกว่านะคะ มีมะนาว มีพริก แล้วก็หอมแดง แล้วก็ชุด ผักชี ผักชีโรยหน้านะคะ อันนี้ก็พนักงานตำให้รสไขมันกระจายนะคะ ไขมันกระจาย ก็พนักงานสับหมูนะคะ วันนี้อร่อยแน่นอน เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปเรามาดูกัน ตอนนี้หมูก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปก็มาปรุงรสกันเลย ในครัวห้องใส่ เครื่องปรุงรสไปแล้วมีข้าวคั่วนะคะ อันนี้เพื่อการประหยัด ภาชนะที่จะล้างนะคะ ก็ทำในกระทะต่อไปเลย อะไรอีกต่อไป ใส่หอม อันนี้มีหั่นไว้แล้วนะคะ มีหอม มีผักชี ใส่คลุกไปเลยนะคะ ผลสรุปรวมแล้ว ก็จะได้กินแล้วนะคะ พาเด็กเข้าครัวนะคะ อันนี้ก็ King Children ครัวเด็กๆนะคะ ท่านก็ทำกินเอง อันต่อไปก็เพิ่มความเผ็ดโดย ชิลลี่พริกนะคะ ใส่ไปเลยตามความสะใจ นะคะ ปรุงไปเลย คนให้เข้ากัน เอาทัพพีอันไหม ถนัดไหม นี่ก็ได้หน้าตาน่ากินแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็น เมนูที่เราทำกินเองกันง่ายๆ เด็กๆชอบมากเลยนะคะ ลาบอีสานนี่ อีสานเราเนี่ยแซ่บหลายเด้อ ถ้าเรื่องลาบเนี่ย ลาบคือเป็นได้ลาบ งานไหนไม่มีลาบ ก็คือไม่คือเนาะ แล้วก็ ต้องได้ลาบไปด้วยถึงจะมีโชคมีลาภของลาบมักหลายของอีสาน หรือคนกรุงเทพอาจจะ นี่ก็ได้ อันนี้เราก็ ไปก็บีบมะนาว บีบมะนาวปรุงรสเรียบร้อยแล้วขั้นตอนเรียบร้อยนะคะ ผักชีโรยหน้า เพิ่มความสีสันด้วยผักชีนะคะ อย่างต้องปลูกผักชี ผักชีเนี่ยก็เหมาะกับ ที่เขาเรียกผักชีโรยหน้าจริงๆนะ มันก็จะสวยงามนะคะ นี่ก็ขั้นตอนก็ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนก็เสร็จแล้ว
หรือว่าใส่ให้หมดเลย